หัวอยู่ข้างในครับผมนะ เห็นไหมเอ่ย อันนี้เป็นงูโหแต่นะปลาเอ้าโหมาอีกตัวอีก โอ้โห เยอะแท้ อันนี้เป็นงูกินปลานะผมเนี่ยไม่ต้องกลัวครับผมหรือยังครับผมไหนฮะเฮ้ย ด้วงหายเดี๋ยวเดี๋ยวดูดิดูดิอุ้ยนี่ไงโดนโดนแล้วอุ้ย นี่ครับผมไม่มีตัวออกมาผมเนี่ยไปดูหลังที่สองผมหลังนี้หลังนี้หลังนี้อุ้ยนี่ไงท่านผู้ชมอุ้ยนี่ครับ อุ้ย เดี๋ยวเราลุ้นตรงนี้ก่อนหนึ่งหลังนะผมเนี่ย หลังนี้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 เฮ้ยท่านผู้ชมเอาเอาแก้ว ผมดักด้วงไว้นี่ ด้วงอยู่อยู่อยู่ข้างบนนี้นะผมเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยฮะตรงมือผมชี้เอาหาย หาย หายไปไหน หายไปไหนครับท่านผู้ชม ด้วยกันนะผมเฮ้ยเอาผมว่าได้เรื่องแล้วมั้งท่านผู้ชม นู่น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  หลักเห็นไหมฮะ หลักยางผมมันหันออกมาทางนี้นะผมแต่ตอนนี้ยางหันออกมานี่เอาได้เรื่องแล้วบ้างโอ้ยท่านผู้ชมดูกันทุกคนหลังแรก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 เห็นหางแล้วอุ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วดูเช้ามาฮะ เช้ามาทำงานอีกไหมนะครับผมช่วงนี้ หลังนี้หลังนี้หลังนี้เอ้าท่านผู้ชม เอาอีกแล้วมั้งเนี่ยด้วงหายอีกแล้วอ่ะอ้าว อะไรอีกแล้วอะไรอีกแล้วท่านผู้ชม เอ้าเมื่อคืนนี้ก็กระเด็นหายเช้ามาอยู่ไหนอุ้ยนู่นไงรอบนี้เห็นเลย
อ่ะก็ทีนี้ผมก็ขอเปิดเลยผมเปิดฤดูการล่าหนูเลยนะฮะก็จะเริ่มล่าหนูตลอดเลยนะผมเนี่ย อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านผมและสวัสดีผู้ที่รับชมด้วยนะฮะ อ่ะโอเควันนี้ผมพามาดักหนูด้วยกัน หมายนี้ผมเคยมาดักเมื่อตอนเอ่อตอนตรุษจีน เมื่อปีก็ปีนี้นะฮะตรุษจีนปีนี้นะผม แล้ววันเนี้ย ผมว่าผมจะยังไม่เปิดฤดูการดักหนูนะแต่ว่าผมมาดูรอย รอยในนาข้าวตอนนี้ฮะ รอยกัดเต็มเลยหมดเลยครับผมโอ้เพราะว่า น้ำมันเริ่มลงแล้วผมลมโยกแล้วนะฮะพอลมโยกแล้วเนี่ยน้ำเขาเริ่มไหลลงคลองแล้วทีนี้พอไหลลงคลองแล้วทีนี้หนูเริ่มมาแล้วผม อ่ะก็ทีนี้ผมก็ขอเปิดเลยผมเปิดฤดูการล่าหนูเลยนะฮะก็จะเริ่มล่าหนูตลอดเลยนะผมเนี่ย เพราะว่าหนูอ่ะมันกัดข้าวเยอะมากเลยผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะผมฮะเพราะว่าผมก็ลูกชาวนาผมเนี่ยเห็นหนูกัดข้าวนี่ยอมไม่ได้ผมทนไม่ได้ฮะต้องจัดการนะผมอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันว่ามันกัดขนาดไหนแล้วมันกัดแหลกขนาดไหนนะผมทำไมถึงผมต้องดักนะฮะอ่ะโอเคไปไปดูกัน <laughs> เมื่อเช้าที่ผมเดินมาดูเมื่อเช้านี้นะ ตรงนี้ยังไม่มีน้ำเลยนะครับผม <laughs> เขาเพิ่งปล่อยน้ำเข้ามานะ ข้าวก็จะตั้งท้องพอดีนะผมเนี่ย เดี๋ยวเราดูด้วยกัน ดูตรงนี้นะ เนี่ยนะครับผม จริงๆแล้วตรงนี้มันไม่มีน้ำนะนี่ฮะข้าวลอยเต็มเลย ไม่ใช่น้อยเลยนะผมเนี่ย เป็นแถวเลยนะผม นี่ฮะ ทั้งหมดเลยนะผม นู่นนะข้างในยันข้างในเลยนะผมนู่นเนาะ โอ้โหเต็มไปหมด ทางนู้นอีกที่นึงครับผมนะฮะตรงนู้นอีกที่นึง นี่ฮะ นี่เลยดูรูครับผมโอ้โห นี่ฮะ นี่ครับผม นี่ฮะ นี่ก็รูใหม่ๆเลยครับผมเนี่ย นี่ตรงนี้เมื่อเช้านี้ผมมายังเปียกผมวันนี้แดดแรงนะฮะ อ่ะโอเค ดักด้วยกันเลยสักหลังหนึ่งตรงนี้นะ นะครับเดี๋ยวเราดักด้วยกันตรงนี้เลย ผมว่าดูนะครับผมเนี่ยฮะ รอยทางเป็นมันเลยครับผมเนี่ยฮะนี่ครับผม ดึงข้าว ดึงข้าวเข้าไปในรูเลยผมเนี่ยโอ้โหเนี่ยข้าวยังเปียกเลยข้าวยังเขียวอยู่เลยครับผมเนี่ย กัดข้าวแบบเละเทะเลยครับผมตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวผมจะลงสักสามหลังนะ ผม ตรงเนี้ยผมว่ามีหลายตัวแน่นอนนะผมเนี่ย แน่นอนแน่นอนนะหนึ่งสองสามอ่ะฉีดสักสามทีเลย เพื่อความหอมนะอืมนี่ครับผม ดักไปเลยฮะ อืมรูตรงไหนอะ ตรงนี้มันแข็งเลยครับผมเลยต้องปักไว้ก่อนนะนี่นี่นี่ ครับอืมเนี่ย กะว่าพอหนูเข้ามานี่เขาจะเขาจะขาหน้าเขาจะนี่นะผมเขาจะกดดันงี้นะเขาจะยืนเขาจะขาหน้ายืนนี้นะผมยืนแล้วหัวเขามุดเข้าไปข้างในนะฮะอ่านี่เลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะขอดักนะแล้วเดี๋ยวขอดักตรงนี้สักสามหลังแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูตรงหัวปวกฝั่งข้างหลังอีกหนึ่งจุดนะผมตรงนู้นก็สุดยอดเลยเหมือนกันนะโอเคครับผม นี่เลยนะครับผม ที่ผมบอกให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะ <laughs> ปวกนี้ครับผมผมเดินมาดูเมื่อเช้านี้ โอ้โห บอกเลยเลยว่า สุดยอดอลังการอีกแล้ว นี่นะครับผมนี่ฮะ อ่าเห็นไหมเอ่ย นี่ครับผม อันนี้เป็นรูด้านบนเป็นรูออกนะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมให้ดู นี่ฮะ นี่ครับผมโอ้โห นี่เลย รูเนี่ยทางยังเปียกๆลื่นๆนะผมนี่ฮะ นี่ก็อีกอันนึง อ่าขุดดินมาอันนี้ด้วยครับผม นี่ตรงนี้อีกครับผม นี่ฮะเมื่อเช้าผมร่วมมาเห็นนี่ครับผม เห็นไหมเอ่ย เห็นรอยกัดหญ้าผมมีรูข้างใต้นี่นะครับผมเนี่ย โอ้โห นี่ครับผมนู่น ดูฮะ ท่านผู้ชมเห็นไหมเอ่ย นี่ผม ดูรอยเขาปีนครับผมเนี่ย ปีน ปีนนี่ครับผมเนี่ยดูรอย ปีนไม้อะเนี่ย ตัวเขาเลอะผมเนี่ยขึ้นมาข้างบนนี่ผมโอ้โหเอาดักกันสักหลังนึงจัดเลย เอากันเลยครับตรงนี้เลย รูเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจผมรูเนี่ยเป็นรูออกของเขารูออกที่ว่าเขาเดินเข้าเดินออกประจำประจำเลยนะเนี่ยฮะพอทางขึ้นทางลงเป็นมันเลยจะมีฝั่งนี้ฝั่งหนึ่งจะลงนาฝั่งนี้แล้วก็จะมีฝั่งนู้นจะออกนาฝั่งนู้น ฝั่งเนี้ยมีตัวแน่นอนแต่ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวแต่อย่างน้อยมีสองตัวแน่นอนไม่มีตัวเดียวนะ หนูยังไม่ออกมาจากป่ากันเท่าไหร่ผมเดี๋ยวกำลังจะออกมากันเรื่อยๆนะผมเนี่ยเดี๋ยวให้ดูเถอะ เต็ม ฉีดน้ำหอมผม น้ำหอมก็จะง่ายดีฮะเวลาเราใช้งานผมเนี่ยฉีดฉีดอย่างเดียว ถ้าขี้ไต้ก็ต้องจุดก็ได้เหมือนกันขี้ไต้ก็ดีไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ ขี้ไต้ก็ใช้ได้น้ำหอมก็ใช้ได้ฮะ ใช้ได้ดีเหมือนกันฮะผมดักนี่เลยฮะ นี่เลยนี่เลย เอียงข้างหน่อยอึ๊บอืมให้หนูเขามุดหัวลงฮะ แจ๋วอย่างเงี้ยฮะ แจ๋ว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 อย่างนี้เลย ฮะ โอเคเลยเวลาหนูเขาได้กลิ่นเขาก็จะวนหานะผมเนี่ยอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะขอดักนะผมยังผมดักมาไว้อยู่สี่หลังเดี๋ยวผมจะขอดักอีกหกหลังพื้นที่ที่ผมดักนี่คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีหนูแน่นอนเพราะผมเดินมาเลือกหมายไว้แล้วผมดูแล้วว่ามีหนู แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนยังไงก็มี <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามารับชมกันตอนประมาณสักสองทุ่มเดี๋ยวผมจะพามารับชมนะ ว่าคืนนี้เราจะได้กันกี่ตัวสองจุดหลักๆเนี้ยตรงนี้ผมจะใส่อยู่สาม สามหลังนะเดี๋ยวผมใส่ฝั่งนี้ฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งนู้นอีกอันหนึ่ง ใส่ใส่สามหลังตรงนู้นใส่สามหลัง แล้วก็จุดที่กระจายจุดที่กระจายก็สวยนะผมไม่ใช่ว่าไม่สวยนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันที่ผมดูดูไว้นะผมอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอดักฮะ <laughs> ก็ตอนนี้ประมาณสักสองทุ่มผมผมพามายามหนูด้วยกันนะฮะ อ่าเมื่อเย็นนี้ผมพามาดูไว้สองหมายครับผมหมายแรกมีสามหลัง หมายที่สองมีสามหลังเหมือนกันนะฮะแล้วก็ ที่ผมบอกว่ามีหมายกระจายอยู่สี่หลังผมดักเสร็จผมไปเจออยู่อีกที่หนึ่งโอ้โหแบบ รูแบบอลังการฝ่าหมายสองหมายหนึ่งกับหมายสองเลยนะโอ้โห ผมเอาไปใส่ไว้สองหลังครับผมเนี่ยโอ้โหสุดยอดสุดยอดเลยครับผม <laughs> เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเป็นหมายสุดท้ายนะผมเดี๋ยวเราไปดูหมายแรกด้วยกันก่อนว่าจะมีแต้มให้รับชมกันกันไหมนะฮะผมผมว่าแต่ผมว่าไม่พลาดแล้วผมยังไงยังไงก็ต้องมีถ้าเราไม่มีตอนช่วงช่วงสองทุ่มก็ต้องมีช่วงเช้า <laughs> อ่ะไปเราไปดูด้วยกันเลยมีไม่มีนะครับผมแต่ผมบอกเลยว่ายังไงไงก็ต้องมี <laughs> โอเคไปฮะ เราดูหมายแรกด้วยกันก่อนเลยครับผมที่ผมรีวิวไว้นะครับผม ดูนะฮะ เป็นยังไงครับผม หลังแรกหลังแรกผมว่าผมดักไว้ตรงนี้นะฮะผมเดี๋ยวดูนะฮะ หลังแรกนะผม หลังแรก หลังนี้ หลังนี้ยังอยู่ครับผมดูหลังที่สองฮะหลังนี้ หลังนี้ก็ยังอยู่ครับผมเนี่ย อี หนูยังไม่ออกครับผมเนี่ย อ่ะไปดูกันต่อ ดูหลังนู้นบ้าง ดูสิ หลังนี้นะ นี่ครับผม ผมดักไว้ตรงนี้หนึ่งหลังนะ มีมาหรือยังครับผมไหนฮะเฮ้ย ด้วงหายเดี๋ยวเดี๋ยวดูดิดูดิอุ้ยนี่ไงโดนโดนแล้วอุ้ย นี่ครับผมอุ้ย นั่นไงท่านผู้ชมอุ้ย นี่เลย นี่นะครับโอ้ย ตรงนี้นะผมเนี่ยฮะ ตรงนี้เป็นรูเก่าๆด้วยครับผมเนี่ยฮะ แต่ผมเห็นว่ามันมีรอยครับผมเนี่ยมันมีรอยกัดข้าว โอ้โห นี่ครับผมเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเราดักด้วยกันสักหลังฮะ เอานี่นะครับผม <laughs> ท่านผู้ชมโอ้โหดูตัวครับผมนี่ครับโอ้ตัวนี้ประมาณครึ่งโลเลยครับผม อ่านี่นะครับผมเนี่ย โอ้อย่างนี้ ยังเหลือหมาย หมายนั้นด้วยครับผมนะฮะเดี๋ยวเราไปลุ้นเช้าหมายนั้นฮะ ตรงหมายที่ผมรีวิวนี่ผมว่าไม่พลาดแน่นอนนะผมเนี่ย เฮ้โอ้โหท่านผู้ชม มันกัดติดเลยครับผมเนี่ย <laughs> มันกัดติดเหยื่อเลย ไม่ยอมคายด้วยโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> สุดยอดสุดยอด <laughs> เดี๋ยวนะ โอ้โห มันกัดติดขี้ไต้เลยผมเนี่ยโอ้โหเอาไม่ออกเลย โอ้โห แล้วฟันอย่างคมเลยผมเนี่ยโอ้ออกแล้วออกแล้ว โอ้โหเนี่ย <laughs> สุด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 เอา แต้มแรกแต้มแรกมาแล้วนะผมหมายแรกนะฮะ โอ้โห แจมแจมแจมอ่ะนี่ฮะผมฉีด อ่ะฉีดเลยฮะ อ่าเดี๋ยวดักไว้ก่อนนะผม อ่ะ นี่นะฮะ ผมดักตรงนี้นะผม โอ้โห ถึงกับกระเด็นนะผมเนี่ย อ้าว สวยงามสวยงามอ่ะ <laughs> อ่ะนี่นะฮะโอ้โหไป อากาศเริ่มเย็นนะผมผมต้องใส่เสื้อกันหนาวแล้วผมผมบอกแล้วว่า ลมมันเริ่มโยกครับผมเนี่ยอ่า โอเคโอเค อ่ะไปกันต่อเดี๋ยวเราไปดูหมายสองแล้วกันนะ ท่านผู้ชมผมเนี่ย โอ้โห งู เอ่ออันนี้เป็นงูกินปลานะผมเนี่ยกินปลาช่อนไปตวงแล้วผมเนี่ยเห็นไหมเอ่ยท่านผู้ชม <laughs> ฮะปล่อยครับผมเนี่ยดู หัวอยู่ข้างในครับผมเนี่ย เห็นไหมเอ่ย อันนี้เป็นงูโหแต่นะปลาเอ้าโหมาอีกตัวอีก โอ้โห
เยอะแท้ อันนี้เป็นงูกินปลานะผมเนี่ยไม่ต้องกลัวครับผมโอ้โหโอ้โห แต่ว่าปลาช่อนทั้งปลาช่อนทั้งปลาอะไรมันอยู่ตรงนี้ผมเนี่ยนี่ครับผม สุดยอดสุดยอด แต่ปลาก็เยอะจริงๆครับผมเนี่ยนี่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 ปลาช่อนอยู่นี่ตัวนะครับผมเนี่ย นี่ฮะเขากัดปลาช่อนได้ครับผมอ่ะปล่อยฮะต่างคนต่างหากินครับผมไปไปกันต่อ โอ้สามหลัง สามหลังไปแล้วนะครับสามหลังได้หนึ่งตัวผมเดี๋ยวเราดูนี่ครับผมเนี่ย ตรงต้นไม้นี่ครับผม ตรงนี้มีหนึ่งหลังนะฮะ ยังไม่ถึงหมายสองนะผมเดี๋ยวเราลุ้นตรงนี้ก่อนหนึ่งหลังนะผมเนี่ย หลังนี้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 เฮ้ยท่านผู้ชมเอาเอาแก้ว ผมดักด้วงไว้นี่ ด้วงอยู่อยู่อยู่ข้างบนนี้นะผมเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยฮะตรงมือผมชี้เอาหาย หาย หายไปไหน หายไปไหนครับท่านผู้ชม ไหน อ้าว เฮ้ย อ้าวหาย หายไปไหนท่านผู้ชมเดี๋ยวดูก่อน เฮ้ยไปทางไหน เดี๋ยวเดี๋ยว ด้วงอันเบลเลอร์บล่านะ <laughs> นี่ท่านผู้ชมนี่ฮะดูรูโอ้โห อย่างเนี้ยมันมีตัวแน่นอนแต่ว่าด้วงผมไปทางไหน <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวหาก่อนนะครับท่านผู้ชม ผมว่าล่วงอยู่ข้างล่างนี่แหละ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยท่านผู้ชมหาย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว มีของผมก็ไม่ได้เอามาด้วยไปทางไหนครับเนี่ย เดี๋ยว เฮ้ย ไม่น่าหายไปเฮ้ย หายไปไหนอ่ะโอ้นู่นนู่นนู่น นู่นท่านผู้ชมเจอแล้วโอ้ยนี่ไง ไม่นึกว่าหายไปไหนได้ยังไงนี่ครับโอ้ย เจอเขาแล้วโอ้ย วัวลงไปมุดน้ำเล่นได้ยังไงเนี่ย โอ้ย โอ้นี่ครับ โอ้ แหมนี่นี่นี่ เรียบร้อย โอ้โห แหมถึงก็ลงไปมุดน้ำเล่นครับผมเอ้าดูด้วยกันหน่อย โอ้โห หาสักพักใหญ่หาสักพักใหญ่เลยผมท่านผู้ชม ลงไปมุดน้ำเล่นโอ้ โอ้ แต้มสองแต้มสองแล้วครับแต้มสอง โอ้ แต้มสองลงไปมุดน้ำเล่นนะผมโอ้ แสดงว่าอยากเล่นน้ำครับ <laughs> นี่ครับผม
นี่จุดที่สองนะผม จุดที่สองนี่คือเป็นจุดเดี่ยวนะผมเนี่ยอ่า นี่ครับผมโอ้ยตัวนี้ประมาณสี่ขีดครับผมนี่ครับโอ้แต้มที่สองแต้มที่สองแล้วครับอ่า <laughs> โอ้สุดยอดสุดยอด ผมว่าแล้วยังไงไงมันก็ต้องมีตัวผมเพราะว่าผมมาดูหมายไว้แล้ว ยังไงไงก็ต้องมีผมบอกแล้วว่าที่ผมมาลงนี่คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมผมมีดวงอยู่สิบหลังนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงยังไงที่ว่าผมมาลงนี่คือต่อหนึ่งต่อหนึ่งด้วงนี่คือ ยังไงไงก็ต้องมีตัวหรือถ้าลองถ้ายังไม่มีตัวถ้ายังไม่มีตัวออกก็อาจจะ ออกอาจจะออกเช้านะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอดักไว้ก่อนนะผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนเช้าอีกทีว่าจะมีตัวเพิ่มไหมฮะ <laughs> โอเคนะฮะ ปวกนี้ผมจุดที่สองนะฮะเดี๋ยวเราลุ้นด้วยกัน <laughs> สามหลังที่ผมถ่ายรีวิวไว้นะฮะจุดที่สองนะครับผม <laughs> เราดูด้วยกันเลยจะมีแต้มไหมนะครับ หลังแรกหลังแรกหลังแรกหลังนี้นะฮะผมเนี่ย หลังนี้ หลังนี้ยังไม่มีตัวออกมาผมเนี่ยไปดูหลังที่สองผมหลังนี้หลังนี้หลังนี้อู้ยนี่ไงท่านผู้ชมอุ้ยนี่ครับ อุ้ย อุ้ยหู หู อุ้ยอันนี้จำนับจำนับโอ้โหอันนี้ดิ้นจนนี่เลยครับผมโอ้ โหตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดยอดเดี๋ยวเราดูอีกหลังนึงอีกหลังนึงโดนไหมหลังนึงโดนไหม หลังนึงหลังนึงหลังนี้หลังนี้ หลังหลังนี้หลังนี้หลังนี้ หลังนี้ยังอยู่ผมเฮ้ย โอ้โหนี่นะผมเอาโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปดูหลังเดี๋ยวเราไปเก็บหลังแล้วนะฮะ โอ้โหสุดๆเลยผม โอ้ แต่หลังนี้ มันติดเริ่มมันสงสัยมันเกือบหลุดครับผมเนี่ยโอ้ย ดิ้นจนในนี่เลย เลือดเต็มเลย โอ้โหเกือบหลุดครับผมเนี่ยฮะท่านผู้ชม โอ้ดิ้นจนแบบว่านี่เลยอ่ะโอ้เกือบไม่ได้กินนะผมเนี่ยฮะ โอ้ โอ้ หลังนี้หลังนี้เกือบไม่ได้กิน อืม เดี๋ยวก่อนนะฮะ หลังนี้ต้องเอาด้วงไปล้างนะผม <laughs> อืม นี่ฮะ ได้อยู่ได้อยู่โอ้โห นี่เลยนะครับผม โอ้แต้มสาม โอ้ดูแล้วผมกัดด้วงติดเลย <laughs> นี่ผมโอ้ มาแล้วครับโอ้ยตัวนี้ไซส์ ไซส์ประมาณนู้นเลยผมเนี่ยฮะ แปดขีดนะผมนี่ฮะโอ้ โอเคโอเคเดี๋ยวผมขอด้วงไปล้างก่อนฮะ ผมล้างด้วงมาแล้วนะผมเนี่ย <laughs> เรียบร้อยผม <laughs> เลือดติดเต็มเลยผม เลยต้องล้างหน่อยฮะเดี๋ยวมันจะมีกลิ่นนะผมเดี๋ยวดักใหม่ฮะเดี๋ยวดักย้ายย้ายดักพวกนี้มั่ง อ่า นี่นะผมโอ้โห โอ้นี่ครับผมอ่าแต้มที่สามครับผมนี่ฮะโอ้โห อุ้ยอย่างสวยอย่างสวย
<laughs> เอา โอเคโอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อยังมีอีกสามหลังนะผมเดี๋ยวผมพาไปรับชมฮะไปครับผม อยู่ข้างหน้านี่ฮะ หลัง เดี๋ยวนะผมเราไปลุ้นด้วยกันอยู่แถวๆข้างหน้าเนี่ยผมเนี่ยเอามือผมอยู่ไหน นี่ผมตรงนี้ครับผมเนี่ย ดูด้วยกันเลย <laughs> ลองดูสิครับ หลังตรงนี้จะเป็นยังไงนะครับผมหลังนี้หลังนี้ หลังนี้ยังไม่ออกครับผมเนี่ยฮะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันอีกสองหลังฮะ อยู่ตรงนี้ผมกอกล้วยนี่เลยฮะ <laughs> โอ้โห แต่ผมตรงเนี้ยสองหลังเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจเลยนะฮะ เดี๋ยวเราลุ้นด้วยกันเลยสองหลังสุดท้าย ดูด้วยกันนะผมเฮ้ยเอาผมว่าได้เรื่องแล้วมั้งท่านผู้ชม นู่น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  หลักเห็นไหมฮะ หลักยางผมมันหันออกมาทางนี้นะผมแต่ตอนเนี้ยยางหันออกมานี่เอาได้เรื่องแล้วมั้งโอ้ยท่านผู้ชมดูก่อนทุกคนหลังแรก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 เห็นหางแล้วอุ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมอุ้ยนี่ครับอุ้ย นี่เลยอุ้ยเอาโหเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูหลังหลังหลังนี้หลังนึงหลังนี้ แต่หลังแต่หลังนี้หลังนี้หลังนี้ หลังนี้ยังอยู่ครับผมท่านผู้ชมดูท่านผู้ชมดูก่อน ดูรูครับผมรูเนี่ยอย่างอย่างโคตรโอ้โหอย่างเลี่ยมครับผมนี่ฮะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหนี่ครับผมท่านผู้ชมดูรูครับผมนี่ฮะแล้วทางเดินเป็นมันเลยครับผมนี่ฮะ โอ้ยเอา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 ดูกันก่อนโอ้ย ท่านผู้ชมครับผมโอ้โห ผมเห็นรอยนี่แบบสุดยอดเลยครับผมเนี่ยทางเดินเลี่ยมเป็นมันเลยครับผมเนี่ยออกมานี้ผมดักไว้นี่หนึ่งหลัง เมื่อ เมื่อเช้านี้ผมมาดูไม่เจอผมเนี่ยโอ้ ผมเดินมาไม่ถึงผมเดินมาแค่ตรงนี้นะแล้วตอนเย็นผมมีเวลาเหลือผมเลยเดินมาโอ้ทางนั้นผมเสียดายเลยผมเนี่ย โอ้ ดูเถอะครับผมนี่ฮะโอ้โหนี่ครับผม แต้มนี้ประมาณสี่ขีดนะครับผมเนี่ย ปักไว้นี่นะฮะนี่ครับผม ผมปักไว้อย่างนี้เลย นี่เลยฮะ กะว่าพอออกมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมาในนี่ตรงนี้เลยฮะ เพราะว่าเขาเดินเดินไปทางนี้เลยผมเนี่ยฮะโอ้ สุดยอดสุดยอดอ่ะ นี่นะผมเดี๋ยวเราสรุปหนูด้วยกันนะฮะ ช่วงค่ำคืนช่วงค่ำคืนนี้นะผมเนี่ยฮะโอ้สุดยอดฝ่าทุกวันนะผมโอ้ย หนูใหญ่ทั้งนั้นเลยครับผมนี่ครับ โอ้โหนี่เลยครับผมโอ้โห ช่วงสองทุ่มครึ่งครับผมนี่ฮะ สองโลฝานะผมนี่ฮะโอ้โหนี่เลย โอ้สุดยอดสุดยอด <laughs> เดี๋ยวเรามาลุ้นเช้าด้วยกันอีกทีครับผม นี่ครับผมก็ผมบอกว่าด้วงสิบหลังแล้ววันนี้ผมบอกว่าที่ผมดูรูไว้เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนี่ยฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่ามีตัวทั้งหมดเลยนะผมเนี่ย <laughs> แล้ววันนี้ดีดไม่มีพลาดเลยนะครับผมโอ้โหสุดยอดสุดยอด อ่าถือว่าด้วงเนี่ยใช้ได้เลยนะผมเนี่ยฮะแล้วก็น้ำหอมนี่คือก็ผ่านเลยนะผม ดักยังไงถ้าเรามีตัวเนี่ย เขาเข้าแน่นอนอ๋อโอเคโอเคเลยอ่ะ เดี๋ยวผมขอ หยุดแค่นี้ก่อนนะผมแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีตอนช่วงประมาณสักตีสี่พรุ่งนี้นะผมอ่ะโอเคผม
อ่ะก็ต้องสวัสดี เอฟ ซี ตอนช่วงประมาณสักตีสี่ครึ่งครับผมโอ้โหอากาศอย่างเย็นนะผมเนี่ย โอ้โห ขับรถมานี่อย่างหนาวเลยผมอ่ะไปะเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยดีกว่า จะมีหนูด้วยกันไหมนะครับผมเนี่ยฮะ <laughs> จะมีหนูเข้าดวงไหมผมดวงมีสิบหลังเมื่อคืนนี้จัดไปสี่ครับผม <laughs> เมื่อคืนนี้ได้ไปสี่โอ้ยอยากหมานะผมเดี๋ยวเรามาดูเช้ากันว่าจะหมาหรือไม่หมานะฮะไปครับผมลุยครับ จุดแรกมีสามหลังไปเลยลุยเลย
ดูที่ครับเป็นไง ตรงนี้นะฮะ ดูกันก่อนครับผม หลังแรกนี่หลังแรกนิ่ง เนี่ย หลังแรกนิ่งนะผมหลังสอง หลังสอง เอ๊ะหลังสองก็นิ่งนะผมเนี่ย หลังสองก็นิ่งเฉยเลยมันน่ามีตัวจะตายครับผม ดูหลังสามอะ หลังสามที่เราได้กันไปเมื่อคืนนะผม เช้ามาจะมีตัวอีกไหมฮะ ดูดิฮะ หรือมีตัวเดียว หลังนี้ยังอยู่ผม เอ๊ะ แปลกแปลกครับผมอ่ะไม่เป็นไร โอเคผมเดี๋ยวผมขอเก็บไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูหลังที่สี่ด้วยกันนะ อ่ะฮะไปดูหลังที่สี่กันต่อ หลังที่สี่เมื่อคืนนี้กระเด็นกระเด็นหายเลยนะผม ดูเช้ามาฮะ เช้ามาทำงานอีกไหมนะครับผมตรงนี้ หลังนี้หลังนี้หลังนี้เอ้าท่านผู้ชม เอาอีกแล้วมั้งเนี่ยด้วงหายอีกแล้วอ่ะอ้าว อะไรอีกแล้วอะไรอีกแล้วท่านผู้ชม เอ้าเมื่อคืนนี้ก็กระเด็นหายเช้ามาอยู่ไหนอุ้ยนู่นไงรอบนี้เห็นเลยอุ้ยนู่นครับผมท่านผู้ชมอุ้ย อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ลึกโอ้ โอ้ นี่ครับผมอุ้ย โอ้ โอ้สุดยอดอึ๊บ โอ้ หนูนะผมตกลงมาข้างล่างเลย หนูนะดูน้ำ ดู น้ำตกลงไปโอ้โห โอ้โหนี่ครับผม นี่ฮะรู โอ้โหมันส่องมันมองไม่เห็นนะผมรูนี่สุดยอดสุดยอดทั้งนั้นเลยโอ้โห เอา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 โอเคโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ได้มาแล้วหนึ่งหนึ่งแต้มแล้วนะโอเคไป เราดูตรงปวกนี้กันบ้างผมเมื่อคืนเอาไปตวงแล้วผมดูเช้าผมเนี่ย <laughs> ดูสิ เมื่อคืนได้ตัวหนึ่งเช้ามาจะมีแต้มกันอีกไหมนะครับผม ดูด้วยกันเลยนะฮะ หลังนี้หลังแรก หลังแรกเงียบนะผมเนี้ย ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไรดูหลังสองด้วยกันนะครับ หลังสองหลังสองหลังสองมีแต้มกันอีกไหม หลังสองเมื่อคืนได้ไปตัวหนึ่งเช้ามา เช้ามาไม่โดนนะฮะ เอาไว้นี่ก่อนนะครับผม ดูหลังที่สามครับผม หลังอยู่ข้างล่างนะฮะ หลังนี้ ยังอยู่ครับผม เออ แสดงว่ามีตัวเดียวหรือบางทีเขาเข็ดนะผมอ่ะไป ดูต่อสองหลังสุดท้ายนะผม สองหลังเนี่ยสุดยอดเลยนะครับผมเนี่ยรูที่สุดยอดเมื่อคืนนี้ได้ไปตัวนะฮะดูเช้ากันต่อ เช้ามาจะเป็นยังไงนะฮะ เช้ามาเช้ามาเช้ามาหลังนี้ลั่นลั่นป่ะลั่นป่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยไม่ลั่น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 ไม่นึกว่าเฮ้ยหรือลั่น ไม่ลั่นไม่ลั่นครับผมไม่นึกว่าลั่นตกใจหมด ไม่ลั่นครับผมไม่ลั่น นี่ฮะ อ่ะเดี๋ยวดูอีกหลังนึงอีกหลังนึงล่ะเป็นไงครับผม อีกหลังนึงอีกหลังนึงหลังนี้ หลังนี้หลังนี้ลั่นเอ้า เฮ้ยหลังนี้ลั่น ลั่นไม่อยู่ครับท่านผู้ชม เฮ้ยนี่ครับ ไหนดูสิ มีรอยขนไหม ไม่มีครับผมเนี่ย เฮ้ย เลยไม่เลยไม่ได้เลยไม่ได้แต่ตัวเลย โอ้เซ็ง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  ไม่มีรอยขนฮะอันนี้ นี่ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเห็นรูไหมผมเนี่ย สุดยอดสุดยอดทั้งเลยนี่ฮะนี่ฮะ นี่ครับผมทางลงเป็นมันเลยผมเนี่ย รูหมดเลยนะฮะแต่ตรงนี้ก็ใช่นะผมเนี่ย นี่ฮะ นี่ฮะ รูใหม่ๆหมดเลย ข้างในนี้ก็ใช่อ่ะไปเราสรุปหนู
ก็สรุปในช่วงตอนเช้านะฮะนี่ครับผม หนึ่งแต้มนะผมเนี่ยฮะแต้มนี้นู่นเลย ไปเลยครับผมเนี่ยฮะ หกขีดเจ็ดขีดได้เลยผมเนี่ย <laughs> อย่างสวยอย่างสวย เช้านี่รู้สึกว่าแลเหมือนจะไม่ค่อยโดน เหมือนกับว่าหนู บางทีเขาออกมาแล้วก็เห็นเพื่อนติดด้วงนี่คือแล้วเขาก็จะ ไม่เข้าเลยไม่เข้าใกล้เลยผมเนี่ย <laughs> อ่าจริงๆนะผมตรงเนี้ย ขนาดว่าผมเห็นรูจุดแรกนี่คือจุดแบบใหม่ๆเลยเขาเห็นตัวติดตัวเดียว เขาไม่เข้าใกล้เลยผมเนี่ย <laughs> ต้องซ้ำหมายผมอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าถ้าเราจะซ้ำหมายต้องทิ้งไว้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งถึงค่อยซ้ำหมายนะอ่า อ่ะก็โอเคค่ำคืนนี้ก็ยังโคโคตรหมาเลยผมเนี่ย <laughs> เมื่อคืนนี้ตอนสองทุ่มได้ไปสี่ตัวแล้วผมแล้วก็ตอนเช้าได้หนึ่งตัวก็เป็นห้าตัวนะฮะเมื่อคืนนี้สี่ตัวช่างแล้วอยู่ที่ <laughs> เท่าไหร่สองโลครึ่งนะผม <laughs> สองโลสองสองโลครึ่งอันนี้ก็ตัวนู่นนะหกขีดเจ็ดขีดผมเนี่ย สรุปแล้วค่ำคืนนี้ก็สามโลฝานะสามโลหน่อยๆครับผมเนี่ย อ่าพอได้ค่ากับข้าวแล้วผมนี่ฮะทำกับข้าวกินได้เลยครับผมอ่ะก็โอเคครับผมฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินแล้วก็ช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผม